สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ hyundai staria ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะนี่เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เราจะมีในส่วนของตัวสวิตช์ค่ะ สั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ตำแหน่งสวิตช์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะตำแหน่งสายไฟค่ะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพเลยนี่ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังของฝาท้ายนะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัวสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งด้านหลังได้เลย ฝาท้ายก็จะค่อยๆ ปิดลงมาแบบนี้เลยค่ะฝาหนักๆแบบนี้นะคะ ช่วยเบาแรงได้เยอะเลย ของเราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะค่อยๆดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนี่เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะนี่กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งแบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลย เดี๋ยวถาลองสั่งงานเปิดให้ดูด้วยนะคะ นี่สะดวกมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีในส่วนตัว safety ความปลอดภัยด้วยจะเป็นตัวระบบกันหนีบนะคะเดี๋ยวลอง test กัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ฝาหนักๆแบบนี้แต่ว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ hyundai staria ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ถาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ